ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา ลูกเข้ามาคุกเข่าลงต่อหน้าพระองค์ ขอทรงฟังเสียงร้องที่มาจากหัวใจของลูก เวลานี้ลูกมีความทุกข์ใจ ปัญหาที่เผชิญนั้นหนักหนายิ่งนัก พระเจ้าคือที่พึ่งพิงเดียวของลูก ลูกขอมอบชีวิตและใจที่แตกสลาย วางไว้ที่พระบาทของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยกู้ลูกจากปัญหาหนัก ขอทรงนำการรื้อฟื้นและประทานกำลังใหม่ สวมทับความเหน็ดเหนื่อยและร่างกายที่อ่อนล้า ขอทรงปกป้องลูกไว้ด้วยความจริงของพระเจ้า ให้ลูกมีความเชื่อ มีความหนักแน่นมั่นคง และสามารถเผชิญกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในลูก ช่วยให้ลูกมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางความทุกข์ยาก ลูกขอเชื่อและไว้วางใจพระองค์ ผู้ทรงรักและหวงแหนชีวิตของลูก ลูกขอประกาศถ้อยคำของพระองค์ ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1